รับมาแล้วไม่เยอะหรอก เบาอยู่ แต่มันจะมาครบไหม เพราะว่า เดี๋ยวเฮาก็ไปค้นเบิ่ง เพราะว่าปกติสั่งมันพร้อมกันกับ ที่จริงมันสิต้องมาพร้อมกับขากล้องตัวที่ว่าแม่น้อยเอารีวิวให้เบิ่งแล้ว มันใหญ่หั้นเนาะ ที่มันใส่ได้อยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าพื้นที่มันกินพื้นที่หลายโพด แม่น้อยก็เลยบ่ทันได้ใส่ขาตั้งกล้องตัวนั้น ส่วนขาตั้งกล้องอีกอันนึงที่แม่น้อยไปเอามาว่านน่ะ แม่น้อยใส่แล้วค่ะ เพราะว่ามันแบบเดียวกันกับของเก่านะคะ เนี่ย สูบลมจักรยานฟรี ทำความสะอาดฟรี ฟรีคือเสียเงิน ฟรีมั้ง คือจังใดบ่เคยใส่ แต่ว่าสูบลมน่ะเคยสูบฟรีอยู่ แต่ว่าหว่าง 2-3 มื้อที่แล้วไปเปลี่ยนเล็บ แม่น้อยสูบอยู่ร้านขายจักรยานนะ เขามีให้สูบฟรีคือกัน แต่ว่ามีแนวสูบลมอยู่บ้านเอาไว้สำหรับอัน เวลาเฮาจำเป็นฉุกเฉินอยู่เฮือนเฮาเนาะ คันเฮาออกไปข้างนอกเฮาก็เติมไว้จังซี่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอใกล้สิเข้าหิมะ แม่น้อยก็สิเอามาเติมลมไว้ ล้อหน้าล้อหลัง แต่ว่าแบตเตอรี่แม่น้อยก็เสียบไว้แล้วล่ะค่ะ หากบ่ได้เอาลงมามื้อนี้ เดี๋ยวเฮาไปเจอกันว่า แกะกล่องแล้วจะเป็นจังใด เอ้ย
Ja, paket igen.
Ja.
Ja.
เออ โอ้ย เฮ็ดหยังกะเจ็บเนาะ ห่าแหง อย่าเสิน อย่าเสิน Kolla, jag har kamera här, tappa ner. อย่าเสิน ขอร้อง Jag tar filma, god, god. ขอถ่ายคลิปเนี่ยไป เนี่ย พอที่ว่าสิต้มมันฝรั่ง เดี๋ยวก่อนค่อยต้ม
Skål.
Inte då. Jag kan göra fem, du kan vänta lite.
Ja.
ว่าสิต้มมันฝรั่ง เฮ็ดอัน มันฝรั่งบดกับอัน แครอทบด ก็เลยว่า มาแต่ 5 โมงแลง สิเป็นลม ขาตั้งก็มีอยู่ แต่ว่ามักง่ายเด้บัดนี้ เมื่อยเนาะ
Inte var den.
พ่อใหญ่ถามว่าบ่เอาขาตั้งบ่แน่ยกเสลอยกทรด ฮู้จักสนับสนุนได้คันถึงเขาจมนะ อยากโห่ยืนค้ำแอวอยู่นี่คืออยากโห่ สุดแปว สุดแปวอันขี้คูขนาดเลย Jag har köpt lampa i sängen för dig.
Ja.
Här.
Jag får väl se hur det är med den.
โอ้ยข่อยบ่โง่ดอก กูบ่น่าบอกกูน่าสิไปติดตั้งให้โลดแฮ่งยับมาไกลกูบัดนี้ เออ อันเก่าของเธอพังฉันก็เลยซื้อให้ถ่ายเธอไปซื้อสามศาสตร์เธอก็บ่นึกสิไปนะ ฉันก็เลยจัดการให้ เนี่ย Vänta, jag gör för det. Den här kan ha i över säng.
Ja.
เดี๋ยวข่อยสิไปให้ไหน
Om det är så.
ไปก่อนไปก่อนเออ Gå, jag tar filma. Jag kan inte prata bara två på samtidigt. ข่อยบ่สามารถเว้าสองอันสองทางได้ ยับไปก่อนแล้วข่อยเฮ็ดให้
Fattar det.
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปเฮ็ดให้ข่อยถ่ายคลิปแล้วก่อน มันต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวแม่น้อยไปเอาตัวชาร์จมาก่อน ไป เออโอ้ตีนก็เจ็บ เดี๋ยวข่อยบ่พร้อมที่สิหา ข่อยเก็บดีโพดแล้วข่อยไปเอา เฮ็ดให้เบิ่ง ข่อยย้านคนมาวุ่นวายในกล่องข่อยนี่ บอกแล้วคันมาใกล้เคียงสันหลายฉันเฮ็ดบ่ได้บ่ฉันบ่คือเก่าเด้สมาธิฉันบ่เหลือเลยพี่น้อง ขาตั้งแล้วนี่ เวลากูสั่งแล้วบ่มาเวลามาแล้วมาพร้อมกันยังวะ แม่นแล้ว ขาตั้งกล้องแหละ เอามาไว้สำรองค่ะ แค่ตัวสำรอง เออแบบเดียวกันกับตัวนี้ แบบเดียวกันกับตัวนี้ค่ะแต่ว่าแม่น้อยจะเก็บตัวนี้ไว้เป็นตัวสำรอง เสือกไปนั่งทับอีกซะ นี่มาแล้วสำรองมันมีเยอะ เวลามีก็มีเยอะ ซื้อยางมันเท่าไหร่วะ 3 โคน ซื้อมาไว้รัดของ ของมันนองมาแยง ซื้อแนวมาเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ไว้นะ มันใหญ่โพด โอ้ เพิ่นกินเบียร์ เพิ่นมายืนค้ำแอวสะย้อนเพิ่นอารมณ์ดีนะ เอาขาตั้งบ่เพิ่นว่า ข้อยสิเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ไว้นะ มันใหญ่โพด มันเถอะค่ะ กระเป๋าอันใส่บัตร แล้วก็ใส่เงินเหรียญได้พร้อม อันมันใหญ่โพด สิใส่ให้ไปเอามาให้แล้วก็สิไปวุ่นวายสายทะเล นี่ซื้อมาเปลี่ยนแล้ว Vad fan kan ta den till mig? För kan mig la. Jag har köpt den. Den där de den trasigt den. นี่ข้อยซื้อมาเปลี่ยนแล้วพี่น้องนี่ อันนี้มันเลื่อนออกนี่ แค่นิด เดี๋ยวใส่มันแบบว่าสุดๆ ก่อนหน่อย เวลาสั่งแล้วกลัวมันสิได้อีก เซฟก่อน อันนี้คือซื้อมาสำรองกันตายแล้ว อันนี้ถุงซิปล็อกค่ะ ถุงซิปล็อก เท่าไหร่วะ 9 โคนได้อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบ ซื้อมาไว้เวลาใส่นั่นใส่นี่ ยามมันจำเป็น ของมันใส่อยู่นำเฮือนมันจำเป็นต้องมีเนาะ ป้าข่อยฮ้อนข่อยเหื่อแตก นี่ มัน 9 โคน เฮาซื้อมาไว้ อันใดเวลาเฮาอยากใส่หรือว่าเฮาอยากเอาให้เขาแบบเป็นของฝากของหยังให้มันสวยเนี่ยจักหน่อยเนาะ แต่ราคามันก็บ่ได้หลายนะ ก็เลยซื้อมาไว้แล้วเดี๋ยวสิไปไว้ในตู้เย็น ข้างฝาตู้เย็น อันนี้ ตู้เย็นแม่น้อยพุ่นละ เวลาแม่น้อยสิแพ็คของโน่นนี่นั่น ลางเทื่อกับข้าวให้แม่ปู่โน่นนี่นั่นนะ เพราะว่าบางอย่างมันก็จ่ายเงินให้ค่าเฮ็ดอยู่ เวลาเฮ็ดให้มันกินก็ได้ โอ้ นี่บ่แนวเฮ็ดอัน แนวเพาะถั่วงอก ซื้อบักถั่วมาแล้วนะจ๊ะ นี่ ซื้อบักถั่วมาแล้วนะจ๊ะ แนวเพาะถั่วงอก สิเฮ็ดมื้อแลงนี่ล่ะ โอ้ย บ่ได้ติ มื้อแลงบ่ได้ ไม่ได้นะ มื้อแลงไม่ได้ เพราะมื้อแลงต้องแสกถั่วงอกก่อนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปทำให้ดูนะ อันนี้เราจะเก็บไว้ใต้โต๊ะก่อนนะ เราจะไม่เอาไปเก็บนะ มันมีถุงให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เพราะว่าซื้อถั่วมาแล้วค่ะ ถั่วเขียวจากร้านแขก อันนี้น่ะจะเอามาชำกิ่งต้น อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ <laughs> เสียวมาชำกิ่งต้นบักกูด เห็นมันลงในรูป กูจะเฮ็ดได้บ่แค่นั้นแหละนะคะ <laughs> อีจินตนาการสูง ยางนี่ค่ะ ไม่มีค่ะ จนได้ไปเอายางมัดผมนะจ๊ะ มาใส่ แต่ว่าสิใส่ยางมัดผมให้หมดก่อน อันนี้ก็สิเอาไว้ใน เอาไว้ในหม่องเก็บถุง อันนี้ก็เอาไว้ตรงที่เก็บถุงก็ได้ เวลาจะใช้จะได้รู้ เพราะถุงมือก็อยู่หั้นแล้วนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจพี่น้อง จำไม่ได้ อ๋อ อันนี้กรรไกรค่ะ กรรไกรที่เฮาสิเซาะเปลือกต้นบักกูดนะคะ แล้วตัวนี้ก็สิเอาดินใส่ตรงกลางหน่อยนึง แล้วก็ตัวนี้ปิดจึ๊บไว้เลย แล้วเวลาฮากมันออก เฮาจั่งไปตัด เฮาจั่งไปตัดออกเนาะ คือสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอก สิลอยเฮ็ดนั่นล่ะ <laughs> คันมันสำเร็จก็ค่อยเบิ่ง ตอนบ่หมุนหยองสิวางกล้อง แต่อันนี้คือสั้น ครบแล้วของนั่น อันนี้กับซุมนี้กับซุมขาตั้งอันใหญ่ที่แม่น้อยเอามาตอนที่ว่าแม่น้อยไปตัดผม เอาแม่น้อยไปเฮ็ดเล็บลบมานะคะ มันส่งมาบ่พร้อมกัน แต่ว่าเป็นของล็อตเดียวกัน ล็อตเดียวกันที่สั่งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่วะ 428 โครน รวมขาตั้งกล้องตัวนั้นนำนะ รวมหมดซุอย่างนี่ คันจำบ่ผิดนะ เอามากูก็สถาปนิกนี่แหละ กูก็แฮงเก่งอยู่บัดนี้ สิเอามาวางยา สิจัดชั้นยา อยู่เทิงโต๊ะ ระบบระเบียบ อันโน้นอันนี้อันนั่นเพิ่นว่า พี่น้อง ฝรั่งสิเฮ็ดน็อตเกินว่ามาลุ้นกัน ซื้อแนวมาวางชั้นยาหม่องโต๊ะ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่แหละ ขอสาเหตุแขนบ่เซาจักเทื่อกันย้อนมึงสรรเสริญ เยินยอหาแต่แนวเฮ็ดเนาะ หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งตอนแม่น้อยประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยก่อนนะ